เพื่อนใหม่ปากกว้าง วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาส่งท้องฟ้าที่โรงเรียนแต่เช้า สวัสดีครับ คุณครูดาว คุณครูดาวเป็นคุณครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ คุณครูดาวน่ารักและใจดีมากเลย ระหว่างทางที่ท้องฟ้าเดินไปห้องเรียน นั่นอะไรน่ะ ถุงขนมใครนะ สงสัยลมคงพัดปลิวมาจากถังขยะแน่ๆ ท้องฟ้าช่วยเก็บไปทิ้งลงถังเหมือนเดิมดีกว่า โรงเรียนเราจะได้สะอาด เมื่อถึงห้องเรียน ท้องฟ้าก็เก็บรองเท้าขึ้นชั้น ดูสิ ที่วางรองเท้าของท้องฟ้า มีชื่อท้องฟ้าด้วย ชื่อนี้ท้องฟ้าเขียนเองเลยนะ แน่ ใครกำลังเดินเข้ามาในห้อง อ๋อ คุณครูรุ้งนั่นเอง สวัสดีครับคุณครูรุ้ง ท้องฟ้าทักทายคุณครู คุณครูรุ้งเป็นคุณครูประจำชั้นของท้องฟ้า จัดกิจกรรมสนุกๆให้ท้องฟ้าทำทุกวัน เอ๊ะ ใครนะ กำลังเล่นต่อไม้บล็อกอยู่ในมุมบล็อก สงสัยเป็นน้องก้อนเมฆ ลูกลุงภารโรงที่ทำความสะอาดโรงเรียนแน่ๆเลย พอท้องฟ้าเดินเข้าไปหา เด็กคนนั้นก็หันมาพอดี
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อตะวัน ฉันเพิ่งมาโรงเรียนวันแรก
ตะวันพูดพร้อมกับยิ้มกว้างให้ท้องฟ้า เมื่อเคารพธงชาติเสร็จ คุณครูรุ้งแนะนำตะวันให้เพื่อนๆรู้จัก